สวัสดีค่ะ วันนี้ห้องเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราก็จะมาอ่านหนังสือกันนะคะ ภาษาพาทีนะคะ เด็กๆไปหยิบมาเลยนะคะ มาเตรียมไว้เลย มาดูซิว่าวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาอ่านหน้าอะไรนะคะ ก็ยังอยู่ที่บทที่สามเรื่องเพื่อนกันอยู่นะคะ อ่า มาอ่านหน้ายี่สิบเก้ากันนะคะ วันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ชี้นิ้วตามคุณครูไปด้วย แล้วก็ออกเสียงด้วยนะคะ อ่า วันนี้อ่านหน้ายี่สิบเก้าเรื่องอ่านคล่องร้องเล่นนะคะ อ่านคล่องร้องเล่นนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวมาออกเสียงตามคุณครูนะคะ เพื่อนลูกช้าง เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆ ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง ค่ะ อ้าว เดี๋ยวรอบนี้นะคะ คุณครูแนนจะอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆได้อ่านเองด้วยตัวเองทั้งหมดหนึ่งหน้านี้เลยนะคะ เพื่อนลูกช้าง เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆ ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง อ่า เดี๋ยวต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆได้ลองอ่านเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว อ่า อ่านเลยค่ะอ่า เก่งมากค่ะ เดี๋ยวอ่านแล้วนะคะ ถ้าใครยังอ่านไม่คล่องนะคะ ก็ฝึกทบทวนหลายๆรอบนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูการบ้านกันนะคะ การบ้านวันนี้แบบฝึกทักษะภาษานะคะ หยิบมาเลยค่ะ เปิดมาหน้า ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ข้อสิบสอง มาดูกันซิว่าเขาให้เด็กๆทำอะไรคะวันนี้ เรียงคำให้เป็นประโยค เรียงคำให้เป็นประโยค อ่า เรียงคำให้เป็นประโยคแสดงว่า ประโยคที่เขาให้มาด้านบนนี้ มันอยู่สลับที่กันนะคะ มันอยู่สลับที่กัน แล้วเราก็จะเอาคำด้านบนตรงนี้ที่สลับที่กันมาเขียนให้ถูกต้องเรียงให้ถูกต้องให้เป็นประโยคที่ถูกต้องเหมือนที่เราอ่านบทเรียนที่สามไปนะคะ มาดูข้อหนึ่งกันนะคะ คำแรกอ่านว่าดู ดูเด็กๆภูผา ดูเด็กๆภูผา เอ๊ะ ดูเด็กๆภูผา อ่า ผิดใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องมาเรียงใหม่ เรียงใหม่ให้มันถูกต้องนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ คุณครูทำให้ดู เด็กๆดูภูผา อ่า อย่างนี้ถึงจะถูกต้องใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าทำยังไง ต่อไปนะคะ ข้อสอง ดีใจเด็กๆ ดีใจเด็กๆ เอ๊ะ ทำยังไง เรียงยังไงนะ ถึงจะถูกต้อง เด็กๆลองเขียนมานะคะว่าจะเรียงยังไงถึงจะเป็นประโยคที่ถูกต้องนะคะ ข้อสาม ชู งวง ลูกช้าง ชู งวง ลูกช้าง เอ๊ะ ชูงวง ลูกช้าง ใช่ไหมคะ ไม่ใช่อยู่แล้ว อ่ะ เด็กๆก็ต้องมาเรียงให้ถูกต้องนะคะ ข้อสี่ เป็นภูผา ลูกช้างเพื่อน เป็นภูผา ลูกช้างเพื่อน อ่า ไม่ใช่ เด็กๆก็ต้องมาเรียงใหม่นะคะ ให้ถูกนะคะ ข้อห้า ลูกช้างตัวเล็ก ลูกไก่กว่า ลูกช้างตัวเล็ก ลูกไก่กว่า เอ๊ะ เรียงยังไงนะ ถึงจะถูกต้อง หรือจะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ เด็กๆ เด็กๆคิดว่าคำไหนนะคะ จะมาเขียนอันแรก เด็กๆก็ใส่เลขหนึ่งด้านบนคำนั้น อ่า แล้วก็ต่อไป ลำดับที่สอง จะเป็นคำไหน เด็กๆก็ใส่เลขสองไว้ด้านบน แล้วคำไหนเป็นคำที่สาม คำสุดท้ายหรืออะไรก็ใส่ไป แล้วก็ค่อยเอาหมายเลขหนึ่งมาเขียนลงไปก่อน ต่อไปก็เอาหมายเลขสองมาเขียนต่อ แล้วก็หมายเลขต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะง่ายขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ หน้า ห้าสิบแปด ข้อ สิบสาม คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด หน้านี้ไม่ต้องไปเรียงอะไรนะคะ เขาทำมาถูกต้องแล้ว เพียงแต่ให้เรามาคัดลายมือให้มันสวยงามนะคะ คัดลายมือให้สวยๆ แค่นั้นนะคะ ก็คือลอกลงมาได้เลยนะคะ เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง เด็กๆก็เรียงไปเลยค่ะ เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆ ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆ ก็เขียนลงไป ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง เราก็เขียนไปนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ นี่ก็ลอกลงไปเลยนะคะ ดูด้วยนะคะ อ้าว ครู ครูจำได้ว่ามีเด็กๆบางคนนะคะ เขียนสระอูนะคะ ผิดตำแหน่งนะคะ เด็กๆต้องระวังดีๆนะคะ สระอู อยู่ใต้ตรงใต้พยัญชนะนะคะ ไม่เอียงไปด้านตรงกลางหรือตรงนี้นะคะ อ่า ระวังให้ดีๆนะคะ สระอูจะเขียนผิดตำแหน่งนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ การบ้านมีสองหน้านะคะ อ่า เด็กๆก็ตั้งใจทำนะคะ แล้วก็อ่านทบทวนหนังสือบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งๆ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ